หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเมืองโบพาลนะครับในประเทศอินเดียจากเหตุการณ์ก๊าซรั่วครั้งใหญ่เมื่อปี 2527 ซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้นักข่าวพลเมืองจะพาเราเดินทางไปที่เมืองแห่งนั้นนะครับเพื่อทำความรู้จักกับองค์กรภาคประชาชนที่ชื่อว่า เอ็กตร้าปริฉัตร ซึ่งมีทั้งเกษตรกรคนไร้ที่ทำกินพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองที่ได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาต่างๆมารวมกลุ่มกันทำงานเพื่อความเป็นธรรมในสังคมนะครับโดยใช้การต่อสู้แบบอหิงสาตามแนวทางของมหาตมะคานธีติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองนักสื่อสารแรงงานครับ
วันนี้พวกเราเครือข่ายประชาชนไทยได้เดินทางมาที่เมืองโบพาล ประเทศอินเดีย เพื่อเรียนรู้งานขององค์กรภาคประชาชน ชื่อว่าเอ็กตร้าปริฉัตร เอ็กตร้าปริฉัตรก่อตั้งมากว่า 30 ปี เพื่อต่อสู้เรื่องที่ดินทำกิน ในบริบทของคนอินเดียส่วนใหญ่ ไม่มีที่ดินเป็นของตนเอง เกษตรกรต้องอพยพไปหางานทำในเมือง หรือเป็นแรงงานรับจ้างในที่ดินของตนเอง เมื่อปีที่แล้ว เอ็กตร้าปริฉัตรได้รณรงค์เรื่องปฏิรูปที่ดิน ด้วยการเดินธรรมยาตราครั้งใหญ่ จากโบพาลถึงนิวเดลี โดยมีผู้เข้าร่วมเดินนับแสนคน นีไฮซิง ซิโลตาลี แกนนำเยาวชนกลุ่มเอ็กตร้าปริฉัตรเล่าว่า ก่อนมาเดินธรรมยาตรา เขาได้รับการอบรมแนวคิดสันติวิธี โดยฝึกทักษะต่างๆ เช่น การชุมนุมอย่างสงบ การเดินอย่างสันติ การเจรจาต่อรองกับรัฐ การทำงานในชุมชนตนเอง โดยเมื่อฝึกฝนอยู่เป็นประจำ ก็จะทำให้มีจิตใจที่มั่นคง ส่วนอานิตไทริกี แกนนำเอ็กตร้าปริฉัตรบอกว่า การเดินธรรมยาตราด้วยเท้าเป็นระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร ก็เพื่อสื่อสารให้สังคม ทั้งในและนอกอินเดีย ให้มีความรู้และเข้าใจเรื่องที่ดิน เขาเชื่อว่าสังคมจะเปลี่ยนแปลงได้ต้องเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของปัญหาร่วมกัน เขายังเชื่อด้วยว่าการต่อสู้แบบนี้ไม่ควรมองว่าใครเป็นศัตรู อย่างที่มหาตมะคานธีกล่าวไว้ว่า อย่ามองคนอื่นเป็นศัตรู เพราะมีคนดีอยู่ทุกที่เช่นกัน ทางด้านสังคม เอ็กตร้าปริฉัตรได้สร้างการรวมกลุ่มเพื่อพึ่งตนเองทางเศรษฐกิจ เน้นสร้างชุมชนเข้มแข็ง โดยส่งเสริมเศรษฐกิจในหมู่บ้านเช่น ตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ สร้างศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ สร้างอาชีพและผลิตสินค้าในชุมชนขาย นอกจากนี้ เอ็กตร้าปริฉัตรยังเน้นการทำงานศิลปวัฒนธรรม เช่นมีบทเพลงที่บอกถึงอุดมการณ์ ความทุกข์ยากในแต่ละภาษา มีการร้องเพลงเต้นรำเพื่อสร้างความเข้าใจในการต่อสู้ร่วมกัน วันนี้การทำงานเพื่อให้คนอินเดียได้รับความเป็นธรรมและสามารถเข้าถึงทรัพยากร บทเรียนการทำงานของกลุ่มเอ็กตร้าปริฉัตรบอกว่า การรวมกลุ่มที่เข้มแข็งต่อสู้เพื่อความเปลี่ยนแปลงตามแนวทางสันติวิธีนั้นเป็นไปได้ วาสนาลำดี นักข่าวพลเมือง นักสื่อสารแรงงาน รายงานจากประเทศอินเดีย